สุขภาพดีกับ เคยูเนิรส ตอน การเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุในสังคมเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เราอาจเห็นคนสูงอายุมากขึ้นทั้งในชุมชน สถานที่ต่างๆ เช่น ห้างสรรพสินค้า สวนสาธารณะ ขนส่งมวลชน หรือแม้กระทั่งครอบครัวของเราเองค่ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี 2564 เป็นต้นมา และคาดการณ์กันว่าประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบเต็มที่ภายใน 20 ปีข้างหน้านี้ค่ะ องค์การสหประชาชาติได้ให้คำจำกัดความของผู้สูงอายุว่า ผู้สูงอายุคือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ในขณะที่พระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 ได้กำหนดนิยามของผู้สูงอายุว่าเป็นบุคคลซึ่งมีอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีสัญชาติไทย มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนในด้านต่างๆ ดังนั้น นิยามของคำว่าผู้สูงอายุจึงหมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปค่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุจะพบกับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์ และก็สังคมนะคะ การที่บุตรหลานหรือผู้ใกล้ชิดเข้าใจความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะช่วยให้สามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างเข้าอกเข้าใจและก็ถูกต้อง ช่วยให้คนสูงอายุรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดและส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุมากที่สุดนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงภายนอก เช่น ผมบางและหงอก ผิวหนังแห้ง เหี่ยวย่น สายตามัวลง กล้ามเนื้อลีบเล็กลง เชื่องช้าลง การทรงตัวไม่ดีแล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงของระบบภายในร่างกายค่ะ เช่น ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบต่อมไรท่อที่เสื่อมประสิทธิภาพลง ทำให้คนสูงอายุมีปัญหาสุขภาพทั้งโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ เช่น รู้สึกเหนื่อยเวลาหายใจ ภาวะความดันโลหิตสูง กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ สำลักอาหารง่าย กลืนลำบาก ท้องอืดง่าย ปัสสาวะเล็ด ไปจนถึงโรคหัวใจล้มเหลว ภูมิต้านทานต่ำ ติดเชื้อง่ายค่ะ อีกทั้งยังมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยชรา การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายประการสำคัญคือระบบประสาทและสมอง ซึ่งจะเริ่มถดถอย จากที่เคยคล่องแคล่ว ก็จะเริ่มทรงตัวไม่ดี เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ เสื่อมลง รวมถึงหลงลืมง่าย ความจำไม่ดี จำรายละเอียดไม่ได้นะคะ ความสามารถในการเรียนรู้ลดลง ปฏิกิริยาการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ก็ลดลง ซึ่งเกิดจากการสูญเสียเซลล์ประสาท การลดลงของสารสื่อประสาท โดยการเปลี่ยนแปลงทางด้านสมอง อาจนำไปสู่โรคเกี่ยวข้องกับความเสื่อมของสมองค่ะ เช่น โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และโรคหลอดเลือดในสมองได้อีกด้วยนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแล้วนะคะ วัยผู้สูงอายุยังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และจิตใจเช่นกันค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่พบบ่อยในวัยผู้สูงอายุ ได้แก่ อารมณ์ไม่คงที่ อ่อนไหวง่าย วิตกกังวล บางรายอาจพบว่าเริ่มเอาแต่ใจมากขึ้นนะคะ โกรธง่าย ฉุนเฉียวง่าย หงุดหงิด จู้จี้ ขี้บ่น ซึ่งเกิดจากระดับฮอร์โมนในร่างกายที่ไม่สมดุล รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายและสภาพแวดล้อมค่ะ ตลอดจนการคิดเรื่องเดิมๆ กังวลว่าลูกหลานจะทอดทิ้ง หากผู้ดูแลไม่เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดปัญหาด้านจิตใจ เช่น ภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวลได้นะคะ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางสมองของผู้สูงอายุด้วยค่ะ และสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมของผู้สูงอายุ แม้ผู้สูงอายุจะมีเวลามากขึ้น แต่คนสูงอายุส่วนใหญ่เป็นวัยเกษียณที่มักอยู่บ้านเฉยๆ ส่งผลให้เกิดความรู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้ภาระหน้าที่และบทบาททางสังคมที่ลดน้อยลง ยังทำให้ผู้สูงอายุ รู้สึกไม่ได้รับการยกย่อง ไม่มีคนเคารพเหมือนเมื่อก่อน จึงเริ่มเก็บตัวออกห่างจากสังคมที่เคยมี ประกอบกับความหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของตนเองทั้งในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และความเสื่อมของร่างกาย เช่น กลั้นปัสสาวะไม่ได้ ปวดข้อ ปวดเข่า เดินไม่ถนัด การได้ยินลดลง หูตึง ก็จะทำให้ผู้สูงวัยมีข้อจำกัดในการเข้าสังคมมากขึ้น ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายค่ะ พบกับสุขภาพดีกับ เคยูเนิรส์ ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ